ปัญหาซ้ำๆซากๆ ผ่านร้อนผ่านหนาวกับทาง Honda มา สอง ปีนะครับสำหรับโปเอสปาร์กาโรนะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด และฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นะครับสำหรับดาวบิดชาวสเปนคนนี้นะครับที่ตัดสินใจกลับมารังเก่านะครับอย่างทีมยักษ์ส้ม เค ที เอ็ม นะครับกับการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม โปเอสปาร์กาโรนะครับเปิดเผยว่าสถานการณ์ของทาง Honda ใน สอง ปีที่ผ่านมานะครับมันเต็มไปด้วยปัญหานะครับที่มันเกิดขึ้นแบบซ้ำๆซากๆนะครับและในทุกๆสถานการณ์ทุกๆสนามและทุกๆการแข่งขันนั้นโปเอสปาร์กาโรนั้นยอมรับเลยนะครับว่ามันยากลำบากมากๆกับการแข่งขันในแต่ละสุดสัปดาห์นอกจากนี้นะครับโปเอสปาร์กาโรยังยอมรับเลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะครับที่จะยอมรับว่าปัญหาเหล่านี้นะครับที่มันเกิดขึ้นในทุกๆสุดสัปดาห์ของการแข่งขันนั้นมันเป็นเรื่องที่ทีมงานนั้นเกินจะรับมือนะครับและโปเอสปาร์กาโรยังบอกนะครับว่าหลังจากที่โปเอสปาร์กาโรนั้นประกาศตัดสินใจกลับไปยังรังเก่านะครับอย่างทีม เค ที เอ็ม ทีมงาน Honda นะครับก็หยุดสนับสนุน part ชิ้นส่วนใหม่ๆที่จะถูกติดตั้งบนตัวแข่งของ Honda และเป็นคันที่โปเอสปาร์กาโรนั้นต้องใช้ลงทำการแข่งขันนะครับพูดง่ายๆก็คือ Honda นั้นหยุดให้การสนับสนุนกับ part ชิ้นส่วนใหม่ๆนะครับที่จะถูกติดตั้งบนตัวแข่งของโปเชสปาร์กาโรนะครับหลังจากที่โปเชสปาร์กาโรนั้นตัดสินใจที่จะกลับไปทีม เค ที เอ็ม นะครับกับการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนอกจากนี้นะครับโปเชสปาร์กาโรนั้นยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกไว้ว่าการแข่งขันในสนามสุดท้ายมันเป็นสนามแรกที่ทาง Honda นั้นตัดสินใจอัปเดตชิ้นส่วนนะครับให้กับผมหลังจากที่ผมนั้นตัดสินใจย้ายกลับไปที่ เค ที เอ็ม กับการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม มุมมองของผมกับทีมนั้นมันต่างกันครับส่วนของผมนั้นผมมองเลยว่าการที่ผมย้ายออกไปนั้นมันคือวัฏจักรของนักแข่งอยู่แล้วแต่ในมุมมองของทีมนั้นมองว่าคนที่ย้ายออกจากทีมนั้นคือคนที่ผิด ผมพูดอะไรได้ไม่มากนะครับเพราะว่าผมนั้นเป็นนักแข่งมันเป็นเรื่องที่ยากมากครับที่ผมจะยอมรับว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องจบแบบเดิมๆคือผมนั้นต้องออกจาก Honda ตลอดระยะเวลาที่อยู่กับ Honda มันเหมือนผมนั้นไม่ใช่คนของทีมโรงงานและรถแข่งของ Honda นั้นมันไม่ใช่รถแข่งของผมมันเหมือนกับว่าผมนั้นมีหน้าที่แค่มาลงแข่งให้กับทีม Honda เท่านั้นและผมบอกเอาไว้เลยถ้า Honda นั้นคิดแบบที่ผมพูดออกไปเขากำลังเสียเวลาและเสียเงินทองไปกับผมโดยเสียเปล่าตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาผมยังรู้ตัวเองดีว่าผมนั้นยังมีแรงกระตุ้นกับพลังงานอย่างเต็มเปี่ยมกับการแข่งขันในรายการ MotoGP แต่ท้ายที่สุดแล้วหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ผมบอกเลยว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Honda นั้นตัดสินใจอะไรกับการกระทำแบบนี้ผมเสียใจครับกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นแต่ผมรู้ตัวเองดีว่าผมนั้นยังมีศักยภาพมากพอกับการแข่งขันบนชั้นพรีเมียร์คลาสผมยังเป็นนักแข่งที่มีดีคนหนึ่งบนชั้นพรีเมียร์คลาสในรายการ MotoGP และทุกอย่างต้องยอมรับนะครับว่ามันเปลี่ยนไปตามกาลเวลา นักแข่งที่ยังสามารถอยู่ในรายการนี้ได้ต้องพัฒนาตัวเองและทำสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝีมือแรงกระตุ้นในการขับเคลื่อนผลงานของตัวเอง นั่นมันเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงยังดิ้นรนกับการแข่งขันในรายการ MotoGP ก็เพราะว่าผมนั้นยังมีศักยภาพมากพอกับการแข่งขัน แต่ในท้ายที่สุดแล้วผมก็ต้องออกจากรายการนี้ไป เพราะว่าผมนั้นหมดประสิทธิภาพกับการไม่สามารถทำผลงานได้อีก ครับ ตอนนี้ GP Fan Club V ทู ของเรานะครับ มีกลุ่มเปิดสาธารณะแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจที่จะเข้ามาพูดคุยตั้งโพสต์นะครับ แลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ใต้ description นะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไปทิ้งเอาไว้ให้นะครับ ครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ